สวัสดีครับยามมื้อเช้ามื้อนี้ก็เอาบรรยากาศยามมื้อเช้ามาฝากครับ หลังจากที่ไปส่งแม่บ้านไปเฮ็ดงานนะครับมื้อนี้ก็ ในขณะที่อ้ายบอยขับรถกลับนะครับก็ เลยแวะ เอ่อถ่ายบรรยากาศ สดชื่นสดชื่นยามมื้อเช้ามาให้พี่น้อง ได้เบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ระหว่างทางนะครับ นี่สะพานข้ามแม่น้ำมูลครับ บรรยากาศกำลังสวยๆยามมื้อเช้าแสงแดดอ่อนๆนะครับพี่น้อง แม่น้ำมูลก็เป็นแม่น้ำที่เก่าแก่นะครับใน เอ่ออำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับที่ไหลผ่านนะครับแล้วก็ไหลทอดยาวไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นเหมือนเส้นเลือดนะครับของชาวนานะครับแถวนี้นะครับเขาจะ ได้น้ำจากแม่น้ำมูลนี่แหละครับไปปลูกข้าวปลูกน้ำของเขาเด้อครับเด้อ บรรยากาศสองข้างทางก็เป็น ท้องไร่ท้องนานะครับก็ ชาวนาก็กำลังเฮ็ดนานะครับเป็นวิถีชีวิตของเขานะครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับสดชื่นยามมื้อเช้านี้ว่าท้องฟ้างามๆนะครับอันนี้ก็นาหลังเกี่ยวนะครับ ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับพี่น้องครับจั่งใดก็ฝากติดตามอ้ายบอยแหน่เด้อครับเด้อ